นะ
อ่ะนั่งนั่งแล้วตั้งใจ
ครับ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 
ตั้งใจตั้งใจ
อ่ะเราจะได้รู้ว่าเนื้อคู่กูสีอะไร
สาธุพุทธังพุทธังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง
ผมไม่เอาแล้วลุง
ทำไมวะ
ไอ้เจ้าของมันจะพูดติดอ่างเลยอะ คาถามันเองนะเนี่ย
ลืมไปเมื่อกี้เป็นคาถาอยู่ยงคงกระพัน
อ๋อมันมีหลายคาถา
อันนี้คาถาหมอดูคนละคาถากัน
อ๋อ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้
สามหน
เอ้ยมาดูที่รอยหรือยัง
เขาเรียกว่านะโมพวงตั้งใจนะยามที่ฉันท่องคาถาเนี่ย
อ่ะ
อันนี้ใส่ชุดใหม่นะไม่อยากเล่นเลย
เอ้ยไม่ต้องกดมีหลายชุด
โอ้โห
พูดให้คนเกลียดอย่างนั้น
พุทธังเพ่ง ธัมมังเพ่ง
ดูดูดู
สังฆังเพ่ง
ดู
สุดบูชา
ไอ้หน้า
ปรารถนาเจ้า
อะไรเราลุง
จัง
ส้นตีนโผล่แล้วละมั้งนะ
เฮ้ยไม่ใช่
ต้องผิดหวัง
ไม่ใช่เหรอ
วิมานพังแล้วแก้วจ้า
มึงดู มึงดูมึงดู
เหมือนใครเอามีดมากรีดอุรา ก็ใช้เงินตาแย่งซื้อเจ้าไป
ตุ่ม
ฮ่า
ตุ่ม
ฮ่า
เฮ้ย
ฮ่า
เฮ้ยมึงดูมึงดู
เฮ้ยลุงโผล่มาแล้วเว้ย มาแล้ว
กูยังไม่เห็นเลยเนี่ย
โอ้เราจนไม่สุขสมเสียเลย
เฮ้ยมึงเอาตะเกียบมาเขี่ยเขี่ยดูเลยเหรอ
โอ้ อกเอ่ยเหลือเจอร้องเรียกจอมใจ
ไอ้หน้าดูที่หมายังมายัง
น้ำตาไหลผู้เจ้าอยู่
ไก่แล้วไก่แล้วลุง
แห่งใด ไม่มาเห็นใจปล่อยให้พี่ตก
เกือบละเกือบ เกือบมาแล้วไอ้หน้า
ฮ่า ฮ่า
เฮ้ยมายังมายัง
ฮ่า
มาแล้ว
ฮ่า
เฮ้ยมาแล้ว
เจ้าโตวางแผนอุบายเอาพริกไทยเป่าบนใบหน้าของเจ้ากำมนา
ไอ้พวกคนโง่ คนโง่ย่อมตกเป็นเหยื่อคนฉลาด
เฮ้เฮ้เฮ้
มึงจำไว้
พร้อมหัวลำพองครับ
เฮ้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 ชิโก้
เฮ้ย ลุงอะไรวะ
แม่งแสบตาโอ๊ย พอเฮ้ยเสียค่ายตัวแล้วไอ้นั่นมันวิ่งหนีออกจากบ้านไปแล้วเลยน้องใส่ลูกน้องตามจับตัวมาแล้ว
เราขอย้อนกล่าวมาถึงบ้านยายสร้อย อดทนรอพ่อสิงห์กลับมาบ้าน
ใช่ใครเขามาเล่นอาหารอะไรหน้าบ้านเราเนี่ยเลอะหมดเลย
เออจะเป็นของธรรมดาสงสัยไก่เกยขึ้นมาเล่นบนบ้านเราเนี่ยจิกโอ้โห
เสือกพี่สอน
เกลื่อนหมด
นี่ตอนนี้กูเป็นห่วงเป็น
ฉันให้ไอ้โตน่ะมันไปตามเจ้าสิงห์ ไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้หรือเปล่าฉันกุ้มใจเหลือเกินอ่ะ
เป็นเวลาเดียวกันครับที่เจ้าสิงห์มาถึงบ้าน
ไอ้สิงห์ ไอ้สิงห์มาแล้ว เออไอ้สิงห์มาแล้วสบายใจหน่อย
แม่
เป็นอะไรหรือเปล่าลูกเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
สิงห์ไม่เจ็บตรงไหนหรอกแม่แต่ตอนนี้ หลวงน้ำพองอ่ะจับตัวพี่โตไปแล้วแม่
อ้าว
ไอ้โตถูกจับแล้วเหรอลูก
โอ้เป็นเรื่องแล้ว
โตลูกแม่
ไอ้สิงห์รอดแต่ไอ้โตสิ
แม่ พี่โตสั่งเอาไว้ ภายในเจ็ดวันถ้าหากพี่โตไม่กลับมาหาเรา ก็คิดเสียว่าพี่โตได้ตายจากเราไปแล้ว
จริงเหรอ
โตมันพูดอย่างนั้นเหรอลูก
เออ นี่พูดไปพูดมานี่ก็
พี่เสื้อ
พูดไปพูดมาเนี่ยมันก็สองวันแล้วนะเนี่ย
สองวันจะบ้าเหรอที่มึงว่าสองวันสองวันที่ไหนแล้วนี่มันครบห้าวันนี้แล้ว
ห้าวันแล้ว
วันแล้วเหรอ
เออ
ตายแล้วโตลูกแม่
อีกสองวัน
ห้าวันที่ไหนมันหกวันแล้ว
หกวันแล้วเหรอเนี่ย
เออ
โอ้โหโตเอ็งจะเป็นยังไงดูสิเนี่ยมันครบแปดวันแล้วลูก
แม่ แม่ แปดวันแล้วเหรอแม่
ใช่โต
แปดวันแล้วเหรอเนี่ยไอ้โต
ทุกคนเข้าใจว่าเจ้าโต นั้นตายจากโลกนี้ไปแล้ว
แม่
พี่เสือ เป็นเพราะแกมันไม่ดี
ลูกเสือก
ถ้าแกเลี้ยงไอ้โตมันดีกว่านี้สักนิด มันก็คงไม่ไปทำเรื่องเดือดร้อนหรอก
ลูกเสือกว่าไงไปเตรียมหาวัดไว้เลยนะ ต้องไปรับศพพี่โต
โอ้ย
สิง
จะเอาชีวิตไม่รอดนะ
ทำไมแม่หนาวหนาวร้อนร้อนอย่างนี้ก็ไม่รู้
เจ็บปวดไปหมดเลย
แม่อย่าพูดอย่างนี้สิผมก็กลัวผีเหมือนกันนะแม่
เออ ไปสู่สุคติเถอะลูก
แล้วมึง มึงมึงนึกว่ากูไม่กลัวเหรอ
โอ้ยผี
เสียง
พูดเรื่องผีอะไรนะ
ดูหลังดูหลังให้พี่หน่อยว่า แตกแตกหมดเลยมั้งเนี่ยข้างหลังเนี่ย
ป่านนี้วิญญาณมันคงจะไปสู่สุคติแล้วแหละนะ
เสียง
มันชอบกินอะไรเนี่ย
อ้าว
เออ
เอา
อ้าว
กรวดน้ำไปให้มัน
แกก็รู้
ฉันรู้
ทำไมเราหนีกันแบบนี้เล่า
ถึงแม้ฉันจะไม่ค่อยชอบหน้ามันเท่าไหร่
โอ้โหเจ้าสิงห์เนี่ย
อุ้ยขาสั่น
แต่มันก็เป็นลูกของฉัน ถึงยังไง
เออ
ฉันก็ออกมันมา ต่ออภัยให้แม่นะลูกอย่าถือโกรธแม่เลย
ฉันไม่โกรธแม่หรอกจ้ะ
คนน่ะ มึงก็รู้นะต้อย
ไอ้แก
มันอยากกินอะไรก็ทำผมมึงจะมันอยากทำผมให้มันสินะ
ฉันพูดถึงลูกฉันไอ้โต
เออ
แกมาเสือก
แม่ก็รักฉันเหมือนกันเนี่ย
ขึ้นได้ยังไงน่ะ
อ้าวเฮ้ยไม่ได้พูดอะไรเลยฉันบอกว่าแกอยากจะทำบุญอะไรก็ทำไปนะ
ก็ใช่ลูกฉัน
แม่
แม่
ฉันดีใจนะที่แม่รักฉันเหมือนกัน
ว้าว แม่
แม่
โต
โตจ้ะแม่
มึงจะเรียกมันทำไมแล้ว
ถึงแม่จะรักเอง
แม่
แต่แม่
มึงจะไปไหนต้อย
แม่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 เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวแม่เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวแตก
เอาเยี่ยวแตกเยี่ยวแตน อ้าวเยี่ยวมันมีส้วม เอาละ
แม่
ได้
แม่
จงกระเบนหลุดแล้ว แม่แกเป็นอะไรเนี่ยปะโท
แม่
นานๆมึงเล่นลิเกทีเยี่ยวแตกเยี่ยวแตกนี่เหรอ คนเรานะ
ลุงสอน
แม่แม่แม่
แม่แกเป็นอะไรน่ะ
ก็ก็ก็แม่งเป็นอะไรแม่งเยี่ยวแตกไง
ทำไมคนเราจะต้องตกใจในสุดขีดนะจะเยี่ยวแตกแบบเนี้ย
คนเรา ใช่มันต้องเห็นอะไรสักอย่างไม่งั้นมันไม่ไม่เยี่ยวแตกหรอก
เห็นอะไรอะลุง
เออสงสัยมันจะเห็น สง
แม่
เอา เอา โอ้เป็นอะไรกันหมดบ้านเนี่ย
โอ๊ย
เนี่ย
อยู่ไม่ได้แล้วในบ้านมันเฮี้ยนเหลือเกิน
ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
พี่โตทำไมตายแล้วมันเฮี้ยนขนาดนี้
ลุงเสือก มีลุงคนเดียวอะที่จะคุยรู้เรื่องหน่อย
เออ
ทางบ้านเขาเป็นอะไรกันไปหมดเนี่ยทำเหมือนกลัวอะไรเนี่ย
ไอ้เสือกไอ้เสือก
มันเป็นไปไม่ได้ ว่าไอ้โตจะตาย
มันเป็นไปแล้ว
ลูกกูแล้วมาเขามือแท้ๆมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
ไอ้ไอ้เสือกไอ้เสือก
ฉันรู้แล้ว ฉันสั่งน้องสิงห์มาบอกทุกคนในบ้าน ว่าถ้าเกินเจ็ดวันฉันไม่กลับมาเหยียบที่บ้านแสดงว่าฉันไอ้โตตายแล้วแสดงว่าตอนนี้ทุกคนเข้าใจผิดว่าฉันไอ้โตตาย ต้องแกล้งลุงเสือกสักหน่อย
ไอ้เสือกแม่ก็หืม
ลุงเสือก
มึงไม่ต้องมายุ่งกับกู กูกำลัง
โตคิดถึงลุงเสือก จะมาพาลุงเสือกไปอยู่ด้วย
มันไม่รู้สึกอะไรนะไอ้เสือกไม่รู้สึกอะไรเลย
กูอารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตามึงอย่ามาล้อเล่นกับกู
ไปด้วยกันนะลุง
มึงไปสิไอ้เสือกมึงไปสิ
ที่นรกเขาขาดโจ๊กอยู่
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้กูเปลี่ยนเป็นโกงแล้วจะบ้าเหรอ
มึงเปลี่ยน
จะได้
มึงเปลี่ยนไม่ทันแล้วแหละ
ต่อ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 
ฉันล้อเล่นลุง จะบ้าหรือไงนี่โตเองมานี่มานี่มานี่
เรียกใคร
เรียกแกน่ะ ฉันยังไม่ตาย
มึงอย่ามาตอแหลกับกูนะ
ฉันไม่ใช่แกจะได้ตอแหลกับผู้ชาย
มึงมึงไม่ตายแน่นะ
ฉันไม่ใช่แกจะได้เป็นผู้ชายตอแหลมานี่
ไอ้เสือกไอ้เสือกคุยกับผีรู้เรื่องเว้ย
เขาว่าคนตายเนี่ยต้องตัวเย็นใช่ไหม
เออ
คนเป็นเนี่ยต้องตัวอุ่นแกลองจับตัวฉันเสร็จแกจะรู้ว่าฉันตายหรือยัง เป็นไง
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอุ่นตัวอุ่น
แล้วแกจะร้องทำไมเล่า
ก็ดีดีดีใจไงว่าแกอุ่น
แกจับตัวแกจับตัวเองสิจับตัวเองนะ
เป็นไงบ้าง
โต โต กูตัวเย็นกูตายแล้ว
ฮะ แกตายแล้วเหรอเนี่ย
บ้าหรือไง
กูตายแล้วเนี่ย
ก็นี่ลุงเพิ่งอาบน้ำมาตัวมันก็ตัวมันก็เลยเย็น
อ๋อ
พี่โต
พี่เองสิงแม่
ยังไม่ตายเหรอ
มึงไม่ตายแน่นะเนี่ย
โตยังไม่ตายครับ
แม่
ตายไม่ตายยังไม่ตายหรอก
ตายเหรอ
ยังไม่ตายครับแม่
พี่ไอ้เสือกฉันบอกแล้วไอ้ลูกไอ้โตน่ะมันดวงแข็งลูกฉันแล้วจะตายง่ายๆมัน สู้ได้หมดทุกคนมันจะมาตายง่ายๆได้ยังไงใช่ไหมลูกลูกไม่ตายใช่ไหม
จริงๆฉันก็ไม่อยากตายหรอกแม่
อ้าวน่ากลัวจะตายแล้วเว้ยอีสร้อย
แม่
น่ากลัวมึงได้เผาอีสร้อยวันเนี้ย
พี่โตอย่าไปแกล้งแม่
สร้อยลุกเลยลุกเลย
ประคองแม่หน่อยแล้ว
โธ่แม่
เดี๋ยวเอามาพาดแดก กูเอามาพาดแดกวันเนี้ยไอ้สร้อย
แม่โตเราเล่นนะก่อนแม่
ไอ้โตมึงอย่ามาล้อเล่นแม่มึงอย่างนี้นะแม่มึงจะไม่หัวใจวายตายอ่ะหัวจะน็อกพื้นตายห่า
ทีหลังอย่าล้อแม่เล่นแบบนี้นะโตแม่จะตายก่อนพวกเองเมื่อเองแหละรอดกันมาแม่ก็ดีใจ
พี่โต พี่โตเป็นไงบ้าง
ทีแรกก็เกือบจะเอาตัวไม่รอดแม่แต่ว่า
เออ
โตอาศัยประสบการณ์ที่โตมีเนี่ยหลอกล่อ พวกหลวงลำพองและกัมปนาทว่าโตมีวิชาอาคมก็เลยให้มันเอาพริกป่นมาพอมันเผลอเนี่ย โตก็เป่าพริกป่นใส่ ใส่ลูกตามันโตก็หนีมา
โอ้
รอดมาก็ดีแล้วลูก
ดีแล้วพี่โตรอดตาย
โต
สิงห์เป็นห่วงพี่โตนะ
สิง
ครับแม่
โต แม่มีเรื่องจะปรึกษาเองสองคน โต เองน่ะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของแม่ เองน่ะหนังสือก็ไม่รู้สักตัวหนึ่ง ทำแต่งานหาเงินมาให้แม่เก็บเอาไว้ แม่น่ะอยากจะเห็น ลูกแม่มีอนาคตสักคนหนึ่ง พอสิงห์น่ะมันยังอายุน้อยอยู่ ที่แม่เก็บเงินเอาไว้ แม่ให้มันไปจะหวังว่าจะให้มันไปเรียน แต่มันก็ไปทำกระเป๋าเงินน่ะหายซะแล้ว ตอนนี้แม่ก็ยังเหลืออีกนิดหน่อย มันไม่มีให้น้องพอไปเรียนหรอกลูก
แม่ ถ้าแม่อยากจะให้น้องสิงห์ไปเรียนเนี่ย เงินที่โตเก็บเอาไว้พ่อมีอยู่บ้าง
พี่โต
ลุงเสือก ที่อยู่บนหิ้งพระเป็นห่อผ้าสีแดงน่ะ ฉันเก็บเงินเอาไว้ลุงเสือกมาเอาให้น้องสิงห์ แล้วน้องสิงห์จะได้ไปเรียนต่อที่กรุงเทพ
มันจะลำบากพี่โตกับแม่หรือเปล่า สิงห์ไม่อยากรบกวนพี่โตกับแม่เลย
ไม่เป็นไร เงินเนี่ยมันเป็นของนอกกาย เดี๋ยวพี่ทำไร่แตงอีกไม่นานก็หาใหม่ได้ ลุงสอน ฉันฝากลุงด้วยนะ ไปเป็นเพื่อนน้องสิงห์เข้ากรุงเทพ
สิงห์ขอบคุณพี่โต
โต
ไว้แม่นะครับ
แม่ขอบใจเองมาก ที่เองมีเงินเก็บให้น้องไปเรียนต่อที่กรุงเทพ สิงห์
ครับแม่
เองจงจำไว้ เงินทุกบาททุกสตางค์มันคือน้ำเหงื่อน้ำแรงของพี่เอง แม่ขอให้เองตั้งใจเรียน เอาดาวมาติดบ่ามาฝากแม่นะลูกนะ
สิงห์ให้สัญญา สิงห์จะตั้งใจเรียน ทำอย่างที่พี่โตหวังอย่างที่แม่หวัง นะพี่โตนะ
ไปเถอะลูกนะ บอกเจ้าสิงห์ ลูกชาย ก่อนที่จะไป ให้รู้ ไปเรี ยนวิชา หาสู่ ให้ลูกนะลูก นะเจ้า ให้เจ้ามีดาวบนบ่า กลับมาพัฒนา บ้านเรา
ตั้งใจเรียนนะสิ
ตั้งใจเรียนนะลูกนะ